Five versus five นะครับห้าต่อห้านะครับ
อ๋อ
ปรับปรับกติกานิดนึง
ใช่เพราะว่า
Yeah
สนามมันเล็กนั่นเอง
ครับผม
หรือว่านักกีฬาเหนื่อยไม่มีคนเปลี่ยน
ใช่จริงๆน่าจะเห็นผลหลังมากกว่า
แล้วเหนื่อยด้วย เมื่อ
ค่ะ
นะฮะ
เมื่อกี้ผมยืนเรื่อยๆก็เหนื่อยแล้วฮะคิดถูกมากเลยที่มันพิธีกรวันนี้
ค่ะ
โอเคมานักกีฬาครับเชิญกลางสนามนะครับเราจะมาเริ่มเกี่ยวบอลในครึ่งหลังกัน
เงิน
ซึ่งตอนนี้สีแดงนำอยู่สองต่อหนึ่งครับต้องมาดูว่าทีมสีเขียวซึ่งเรามีเจ้าของวันเกิดอยู่ในทีมด้วยเขาบอกว่าเขามีการไปวางแผนมาใหม่แล้วเปลี่ยนแท็กติกเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเอาจริงเอารถเอาจริงแน่นอน จอหนึ่งล้านบาทข้างหลัง
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะความเสี่ยงนะคะได้อยู่ที่ทีมสีเขียวนะคะมีจอด้านนู้นนะคะ
เนี่ย ครับ อ่า
นะคะ
แต่ก็สบายใจขึ้นนะเพราะหมีภูสลับมาฝั่งนี้แล้ว
ก็
นั่นนั่นหมายความว่าสิ่งที่ต้องรอก็คือ
แฟนคลับไง
แฟนคลับด้านนู้นนะคะ
เราดู
Take care of take care of yourself นะครับ Be careful นะ
เออ
โอเค โอเค
เฮ้ย
สู้ๆนะครับ
ทุกคนค่ะเขาเขาแสดงความห่วงใยกันค่ะ
นี่
สู้ๆนะฮะ
เป้าครับคิดว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนนี้เรามีสปอนเซอร์เพิ่มเข้ามาครับ
ครับ
ถามจริงยัง
ออเพชรมาเบลบอกว่าทีมไหนชนะอาชีพนักกีฬาคนละสิบบาท
อุ้ย
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
ไม่พอหรอกครับ ตู่อารับทรัพย์เหมือนกัน
นี่ นะ
ให้อีกคนละห้าบาท
เงินเหรอ
เป็นคนละสิบห้าบาท
โอ้โห นี่ทีมไหนชนะนักกีฬาทั้งทีมได้รับคนสิบห้าบาทไปเลย
ได้นั่งรถเมล์ปอฮะ
อุ้ยบอ
นั่งจากหน้าเซียรังสิตกลับไปได้พอดีเลย
อุ้ยบอ
ก็ถือว่ายังดีอยู่
โอเค
นะคะก็ถือว่ายังดีอยู่นะคะอ๋อสกอร์มาแล้ว
วิสกอร์มาแล้ว
แต่เกมเกมจะจบแล้วนะคะขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
อะไรเหรอไม่ได้ฟัง
และกรุณาอย่าบังสกอร์ด้วยนะ
ทุกคนคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับสกอร์หน่อยค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวรอสัญญาณจากนะครับกรรมการของเรานะครับกรรมการคิดในใจเริ่มกี่โมงเนี่ยผมอ่านใจเขาออกเริ่มกี่โมง
Ladies and gentlemen, this is the final game. Start in three and two, and ladies and gentlemen. <laughs>
เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้กลับมาสู่ครึ่งหลังครับสีแดงนำอยู่สองต่อหนึ่งมาดูว่าทีมของออฟโรดนะครับสีแดงแล้วโอ้โหทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นไม่เกิดอะไรขึ้น
อุ้ย พอดีว่าพื้นมันเหนียวฮะ
เออจ่อจ่อโล่งๆเตะออกไปเฉยเลยนะเจน่าครับแม่โอ้โหไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้ครับกลับมาที่สีแดงครับครองบอลครับแล้วจ่ายไปที่ด้านขวามือ
คือ คือต้องบอกว่าสนามนี้เล่นยากนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่รองเท้าลื่นก็ลื่นเลยเหนียวก็เหนียวเลยนะฮะเอาละครับตอนนี้ตั้งต้นบุกขึ้นไปแล้วสีแดงตอนนี้บอสจากตู่อ้ารับทรัพย์ส่งกลับมาหมีภูออกรถสกัดเอาไว้ได้สามรถส่งขึ้นมาครับติดนี้
อ่า เอารถแล้วส่งต่อขึ้นมาครับ
ยังไงครับ
เร็วครับเร็วเร็ว
มองหาภูมาหา
เอาไปยิงเข้าไปโอ้ แม่สลับนะฮะได้เตะมุมนะครับสีเขียวครับเอาล่ะจังหวะนี้สีเขียวได้เตะมุมโดยเชนเลอร์ครับ
ต้องบอกว่าแนวรับสีแดงแน่นจริงๆนะฮะ
โอ้โหเรียกว่าเป็น
ขึ้นไปแล้วโดยตั้งต้นส่งไปไอ้บอลโอ้โห
อ้าว
โอ้ ย โอ้โห
กลายเป็นสีแดงนะครับ
แล้วไม่ใช่อะไรไปบอกมันไว้ด้วยฮะ
ว่า
ถ้าเตะเข้าเดี๋ยวให้โบนัสนิดๆห้าบาท
นี่ อ่าตอนนี้กลายเป็นสีแดงขึ้นนำไปสามต่อหนึ่งครับสถานการณ์เริ่มจะเขาเรียกว่าตึงเครียดมากขึ้นสำหรับสีเขียวนะครับ
เอาแล้วครับออฟโรดเริ่ม กุนซื้อเอ
อ่า
อ
อ่า พี่บุ๊บอกยังไงยังไงอ่า
เอาแล้วน้องหมีภูนะฮะ
เอาละครับเอาละครับ
เจนเลอร์ เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวเจนเลอร์เจนเลอร์
โอ้โห แล้วจังหวะนี้เดย์โอ้ยปากกาหลังนี่มันนิ่งมากโอ้ยแล้วมีปุ๊บแม่แต่โดนตัดได้นะ
เฮ้ย เจนเลอร์ยังไง
นะ ตอนนี้โอ้โหเสร็จแล้วนี่ครึ่งหลังนี่แบบหรือว่าได้ครองบอลเยอะมากนะ
เฮ้ยเอ้ย สวยมาก
สวยมากไม่ดีใจด้วยครับ
สวยมาก
โอ้โห
คือ
ต้องบอกว่ายิงผ่านผู้เล่นเข้าไปถึงห้าคน
นะ ถูกต้องอ่ะเรียกได้ว่าเป็นตำนานฝีเท้าแบบซิโก้นะเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเลย
โอ้โห สุดยอดรู้ด้วยอ่ะ
รู้เลยอ่ะว่าเกิดพศเท่าไหร่
ทันด้วยอ่ะ แม่
เอาแล้วฮะตอนนี้
อุ้ย ตอนนี้สีเขียวไล่มาสองต่อสามนะครับแล้วนี่ครับคืนหลังไปก่อนนะครับจังหวะนี้นี่บอลที่ออฟโรดครับและออฟโรดมองไปแล้วตอนนี้จบ
เฮ้ย เอ้ ย และและและ
โอ้สวยจริงๆลูกนี้สวยจริงๆ
ตีเสมอได้แล้วนะสำหรับสีเขียวนี่บอกแล้วอย่าให้กินอย่าให้
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ
กิน
เมื่อกี้เป็นฝีเท้าแบบปียพงษ์ผิวอ่อนเลย
โอ้
เก่ามาก
รู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะเราอ่ะ
เอาละครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มกลับเข้ามาในสถานะที่สีเขียวเริ่มเอาจริงกันแล้ว
สุดยอด ได้แล้วฮะเอาละครับ
สีแดงเขาจะยื้อเอาไว้ได้หรือเปล่านะฮะ
โอ้โหหรือสีเขียวจะแซงขึ้นนำได้นะฮะต้องมาจับตาดูกันนะครับ
ตึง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 
เอาครับ
เอาละครับตอนนี้สีเขียวยังไงครับพี่เงินขนาดโอ้ เรียบร้อย
มีพูดแล้วเหรอมีพูดแล้วเหรอมีพูดแล้วเหรอ
เมื่อกี้ inner inner มันคือไม่สนอะไรแล้วเว้ย
ตกใจ โอ้
อ่ะ
ตกใจโอ้ตายแล้วอ่าไม่เป็นไรนะ
ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นนะ
ไม่เป็นไรนะข้างหลังเราถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ยังไงก็ต้องแกะอยู่แล้วถือโอกาสดีนะ
ได้แล้ว
ค่ะ
เอาละสีแดงนะต้องเริ่มแล้วนะครับต้องเริ่มตื่นตัวขึ้นมาแล้วนะฮะสีเขียวเริ่มเอาจริงกันแล้วนะ
ค่ะ
ดูกันต่อเลยครับ
เอาละตอนนี้
มา มามา
สีแดงครับและสีแดงจังหวะนี้ครับจ่ายออกไปขวามือแล้วตัดเข้ามาข้างในจบ สีเขียวยังดักไว้ได้ครับ
เออ
ลูกนี้แม่บอลหลุดออกไปครับ
เอาตั้งต้นเลี้ยงออกไปเองนะฮะ
สีเขียวได้ ตั้งบอลขึ้นมานะครับ
โซนสีเขียวนี่ดีจริงๆนะครับผมเขาเรียกป่าล้อมเมืองอ้าวมีงู
เอา
โอ้ เซฟเอาไว้ได้
แล้ว
แฟนผมเซฟเอาไว้ได้
เป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นไรไหมฮะ เป็นไรไหม
ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
ใคร
ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอรัก
แล้วครับแล้วครับ แล้วครับ
อุ้ย
อ๋อ นะคะอ๋อ
โอเคมีมี first aid เลยนะ
น่ารักมากๆเลยโอเคอ่ะพี่ภูมิ
โอเค
เดี๋ยวเขา
พักครึ่ง
ว้าวนะคะ น่ารักมากๆเลย
เราสบายเลยนะตรงนี้ รอดเลยเนาะ
เห็นไหมครับครึ่งแรกผมไม่เตะแรงเลยเห็นไหมผมไม่ยิงเลย ผมไม่เป็นไรนะครับ ได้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 
สักครู่ครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
นะคะ อ่าไม่เป็นไรนะคะ
โอเค
โอเค
เอางี้คือเราไปยิงไกลครับโอเคไหม
นะคะ
โอเค
อ่าค่อยๆเดินนะคะขอบพระคุณนะคะที่ช่วยเคลียร์ทางให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโกนะเป็นฝั่งนี้กับฝั่งนี้แทนนะ
ใช่
โอเค
คือว่า
นะคะ
กระจายความเสี่ยง
สวยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะเรามี
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวปีหน้าผมเล่นวอลเลย์บอลทำไหมฮะ
ทีม เรามี
แล้วกระโดดขึ้นไปแล้วก็เลือกเลยฮะ
นะคะโหออฟโรดดูแลดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทีมพยาบาลด้วยนะคะที่
ครับ
ให้การดูแลนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะครับอย่าลืมทำประกันเป็นตัวแทนนะฮะ
ทุกคนเดี๋ยว อย่างนี้นะโอเคไหมแต่ว่าผมจะไม่ยิงลูกสูงนะโอเคนะ
ต่อไปเราโอ๊ตนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเอาขาเชือกมาผูกขาไว้แล้วเดินได้แค่คนละแค่นี้
จริงแล้วก็เดินอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก้งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่เก้งจะทำงาน
สักพักคนหนึ่งหัวแตก
อย่างนี้เลย
บล็อก บล็อก
ใช่
บล็อก
เดี๋ยวฉันจะดูแลฝั่งนี้เอง จะได้ทำจมูกใหม่หรือเปล่านะคะ
อุ้ยผมอยู่ด้วยดีกว่า
คิดคิดอยากให้ทำเหรอคะ
เดี๋ยวผมจะปกป้องพวกคุณอีกหนึ่งแรง
อ่า เธออยู่ตรงนั้นฉันอยู่ตรงนี้
ถ้าจะยิงยิงใส่ผมเลยครับ แต่อย่าใส่หน้าก็พอ
จะมีเวลาดีๆทำไม
หมูนี่แบบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
คิดว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันนะช่วงนี้
หรอ ทั้งคู่เลย
หยอกเล่นหยอกเล่น
นะคะ
โอเคเราก็นี่รอดแล้ว
อ่ะคุณทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
เราอันนี้ก็ไม่รอด
โอ้
ไม่เป็นไรเรามี คนดูแลอยู่แล้วใจเย็น
อ่านะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันต่อ
อ่ะ สุดท้ายนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะปรับใหม่นะครับผม
ครับยังไงครับต้าห์อู๋
นะเราจะไม่มีการยิงเกินหน้าอกขึ้นไป
อ่า
โอเค
ถ้าสูงกว่าหน้าอกถือว่าไม่ได้ประตูนะ
ถือว่าฟาวล์นะ
ถือว่าฟาวถือว่าฟาว
ใช่ หมายถึงว่า
โดนจับเข้าคุก
อ่าหมายถึงห้ามเกินหน้าอกของคนที่อยู่ที่โก
ไม่ใช่นะหน้าอกของนักกีฬา
อ๋อแค่นี้พอแค่นี้พอ
โอเคเนาะ
แค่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 ระดับตรงนี้พอ
แค่แถวหนึ่งแถวสองพอ
นะคะ
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันต่อเลยเนาะเดี๋ยวเริ่มกันต่อเลยไหมฮะ
ทุกคนไม่ต้องกลัวฮะ
อ่ะโอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันดีกว่าเรามาช่วยกันปกป้องดีกว่าเนาะเราช่วยกันปกป้องดีกว่า
ผมเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลครับผมเร็วมาก
เออใช่เขาบล็อกเก่งเขาบล็อกเก่งไม่ใช่บล็อกสิบล็อกบล็อกเราต้องบล็อกต้องบล็อกต้องคอยบล็อก
ไม่ใช่ไม่ใช่หลบเหรอ
ไม่ใช่บล็อก
ผมหลบเก่งมาก
อ่ะมาแล้วเดี๋ยวรอกรรมการได้เลยครับ
เอาเลยครับสีเขียวขึ้นนำบุกไปแล้วตอนนี้โดยออฟโรดขึ้นด้วยปีกขวา ส่งเข้ามานะครับผมตรงสะโพกนะฮะแล้วส่งให้ปีกซ้าย
อ่า อ่าจะเริ่มนะครับมองเอาไว้ครับแล้วจังหวะนี้เอาโอ้โหยังสามารถ
โอ้โหตอนนี้ช่องช่องสวยมาก
แล้วโอ้
โอ้ยโอ้
โห โอ้โห
มือประตูนะมือเหนียวจริงๆเลย
เหนียวมาก
อ่า
สุดยอด
ใช้ใช้งานทีมงานผมคุ้มเหมือนกันนะคุณออฟโรดนะโอ้
โอ้โห
นี่นะ
สวยงามครับเฮ้ยโอ้นี่โกเขามือเหนียวมาก
มือประตูจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์นะ
โอเค
ข้อมูลละเอียดมากนะคะ
นี่จริง เอาละครับสีเขียวยังได้เตะมาเกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไรฮะ
เอารถ
เอาเหรอ
คือ
เกิดอะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ
เขาจะกะกะลุกลักไก่ฮะเมื่อกี้
อ๋อ
จะปัดไซเข้าประตูนะฮะ
ตอนนี้บอลกลับมาที่สีแดงครับ แล้วสีแดงของเรามาดูบ้าง
สีแดงมาแล้วครับยังไงฮะ
อ่าเป็นสีเขียวตัดได้ครับจังหวะนี้
ถูมากถูมากโอ้
จังหวะนี้
เฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปนิดเดียวไม่ใช่ประตู
ไอ้เชียร์เข้าโกเข้าโกนะ
เฉียดจอ
โอ้ยตายแล้วจังหวะเมื่อสักครู่โอ้ยหัวใจหล่นไม่ได้จะตกทุกคนเลย
เดี๋ยวผมผมเป็นกรรมการดีกว่าพี่การฟุตบอล
นี่ไม่รู้จะป้องกันยังไงแล้วเนี่ยไม่รู้จะป้องกันฝั่งไหนดีแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวหนูไปอยู่ฝั่งโน้นหนูอยู่ฝั่งโน้น
เอาไปผมเป็นผมเป็นกรรมการที่การฟุตบอลนะ
อ่า อ่าระวังนะระวังนะ
โอเคครับโอเค
อันนี้เสียงนกหวีด
คุณไปยุ่งอะไรเขา
เป็นกรรมการตัวฟรีฮะ
ตัวฟรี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 
โอเค ตัวฟรีตัวฟรี
ไปฮะ
ได้ผมจังหวะนี้ครับ
แล้วสีเหลืองตอนนี้แล้วเรานะ
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
โอ้โห
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะต้าห์อู๋ขนาดนั้นเลยนะ
โอ้
เออ
ครับปิ๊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 บ ไปครับตอนนี้ขึ้นทางขวาแล้ว
มาแล้วค่ะ เอา
ยังไงครับต้นยังไยังไงตั้งต้นยังไง
อ่ะอ่ะ มา น้องตั้งต้นค่ะน้องตั้งต้นค่ะ
แล้วเขา
โอ้
เอาละครับสีแดงได้บอลครับ
โทษทีโทษที ไม่ได้ตั้งใจกันเลย
และ
แล้วเอาเรียกแม่
และ
ยังกลับมาเขา
นะคะแม่
เอาละครับออฟโรดครับ
ออกมา แต่ไม่เป็นไร
เฮ้ย เหนื่อย คืออยากเล่น
อยากเล่น
แต่ไม่อยากเล่น
เอาใหม่ต้าอู่เธอทำได้ และสีแดงสีแดงสีแดง
แล้วบอลนี้ยังไง
มา มาใส่หน้าให้เลยลูกเอ
แล้วตรงนี้ครับ มา
วันนี้แหละตั้งต้นรออยู่เนี่ย
อ
ตั้งต้นเนี่ย มุมนี้
ตัวปี
โอ้โห
เอาละครับ
จังหวะปัดหลังเมื่อกี้นี่คือเทพมากนะคะ
อ่า
สีนะคะตอนนี้อยู่ในฝีเท้าของสีแดงค่ะ นะคะ
และสีแดงครับจังหวะนี้ตักมาแล้วหลุดฝั่งนี้ครับเต้าหู้เอาแล้ว
และ
เอา ไอ้เต้า
ไม่เหนียวรองเท้าเตะไม่เข้า
เดี๋ยวเมื่อกี้คุณเตะหรือคุณจะล้มคะ
รองเท้านี่มันเหนียวมากเลยนะ
โอ้โห นะตอนนี้อยู่กับตั้งต้นค่ะ
โอ้โหจังหวะนี้รอดขาครับอ่าโอ้โห เข้ามาบล็อกไปให้นะครับ เล่นใหญ่มาก แหมบอลจะมาไม่ถึงเลยตามกลับมาจังหวะนี้สีเขียวมาสีแดงเซฟไม่ได้ครับโอ้โห สุดยอดโอ้โหตอนนี้เหมือนสีเขียวจะครองบอลไปได้หมดแล้วนะครับเรียกว่าพักสนามบุกแล้ว ว้าวเกือบครับ
โอ้โห
โกกลัวจริงเกิน ไป
โอเคค่ะ สีแดงต้องทำนะคะต้องทำประตูแล้วนะคะและน้องตั้งต้นค่ะตอนนี้ฟุตบอล ไปที่สีเขียวแล้วค่ะ
เหนื่อย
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 คือภาพก็เหนื่อยแล้ว
อ่ะละฮะ ตอนนี้สามต่อสามเท่ากันนะครับ
เสมออยู่เสมออยู่ฮะ
ค่ะ
รองเท้ากัด
โอ้โห
และกำลังจะเข้าสู่สองนาทีสุดท้ายนะทุกคนครับ
เรา นะคะในครึ่งหลังนะคะ
อ่า
อูหายเหนื่อยแล้วเหรอลูก
มันเหนียวจริงๆว่ะ
ตอนนี้ต้าอู่มาแล้วค่ะเขาเตรียมยิงประตูแล้วนะคะอ่ะ โอ้โห นะสองนาทีสุดท้ายนะคะในการทำประตูนะคะสำหรับทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ
เปิดไปแล้ว
ว้าว โอ้โหโบเจลน้องเจลพลาดไปนิดเดียวเอง
โอ้ โหแต่จังหวะเข้าทำจังหวะนี้สวยมาก
ไม่รู้เขาเล่นกันทำไมผมเหนื่อยฮะ
เออไม่แปลกนะฮะคุณลงไป
รองเท้า รองเท้ากัดด้วยฮะ
คุณ
ผมโปงเริ่มแข็งแล้วฮะ
ผมไม่ครับ จังหวะตะกี้ใช่ไหม
อ้าว
แล้วตัด เคเลอร์ยิงทำให้สีเขียวแซงขึ้นนำเป็นสามสี่ต่อสามแล้วนะครับ
สี่ต่อสามนะคะ
และตอนนี้สีเขียวขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โห
เกมไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอ๊
เพราะยังเหลืออีก
นาทีสุดท้าย
นาทีสุดท้ายค่ะ
นาทีสุดท้ายครับนาทีสุดท้าย
สีเขียวต้องยื้อเอาไว้นะหรือจะทำประตูเพิ่มเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
พี่เงินวิ่งไปแล้วยังไงวิ่งแล้วโอ้โห
สีแดงค่ะ ได้ตีออกสีแดงแล้วค่ะ
เอาเลยโอ้ยลุ้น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 
เร็ว เร็ว
เอารถยังไงเอารถจังหวะนี้
สี่สิบวิสุดท้ายครับอ่ะ
ฝั่งซ้าย ซ้ายโอ้ยลุ้น
โอ้โหสีแดงตอบไปได้สีแดง
พี่เงินพี่เงิน
โอ้ยโอ้ยกระชากออกไปโอ้โห เป็นออฟโรดเปิดขึ้นไปแล้วเอาแล้วภูมาภูมาเปิ
ปึ๊บเออเและเออได้ทีของสีแดงแล้ว
ด โอ้ ตัดออกไป ภูมา
และผู้ว่าลง
ภูมาโอ้โห
โอ้โห
แฮตทริกภูมิแฮตทริกสามประตูภูมิยิงสามประตูนี่แฮตทริกนะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นดาวของทีมสีเขียวจริงๆนะฮะ
ก็
โรมีออฟโรดนะครับผมเป็นผู้ส่งต่อให้นะวันทูสวยมากๆสิบวินาทีสุดท้ายออฟโรดจะยิงเข้าประตูหรือโปรเจคเตอร์
นี่
สามหนึ่ง
สอง
ยิง
แล้วตอนนี้หมดเวลานะครับผม
และสีที่ชนะไปคือสีเขียว
ได้เงินรางวัลไปคนละสิบห้าบาท
สมศักดิ์ศรีนักกีฬามหาวิทยาลัยจริงค่ะ
เก่งมาก
โอ้โห
เก่งมาก
เก่งมากเลย
สุดยอด อ่ะต่อไป รางวัลรางวัลรางวัลของผู้ชนะ เออ อ่ะออฟรถมีเรื่องจะบอกไหมฮะ เราเป็นผู้ชนะครับสำหรับแมตช์นี้พลิกกลับมาแซงนำ
นี่คือขนาดไม่เอาจริงนะครับเนี่ย
อ่า แหม่เชียว
ขนาดแบบโหไม่ยิงแบบออนะแบบว่าเออ save เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับแบบอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่ว่าวันนี้ถือว่าสนุกมากนะครับ นี่
โอเคผมให้กับออฟโรดด้วย
แต่
โอเค
พี่อาร์ตค่ะออฟออฟโรดค่ะที่มีเสียงกระซิบว่าตามกติกาเดิมเนี่ย
จ๋า ครับ
เราจะมีการยิงลูกโทษเกิดขึ้นด้วย
เฮ้ยจริงมาก
แล้วคุณจะยังไงคะ
ถ้าไม่มีจุดโทษคือเกมจะไม่จบใช่ไหมหรือ
อ้าว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพียงแค่เกมยังไม่จบด้วย
ยังไง อ่า
นั่นหมายความว่าสกอร์ที่เราทำมาเมื่อครู่นี้
ครับ
set zero ทันที
นับใหม่หมดเลย
ถูกต้อง
เริ่มใหม่เลย
ถูกต้อง แล้วนี้เกมไม่ได้ตั้งเองทีมงานไม่ได้ตั้งเองนะคะ
ครับ
เขาตั้งเองด้วยนะคะ
จริงป่ะ
แต่ว่าฉัน <laughs> ยังไงอะออฟโรดยังไงพูด
สรุปว่ามีจุดโทษไหมฮะ
ได้ครับ ผมยังไม่ได้ทำประตูเลยวันนี้
เออ
อ๋อ
ผมยังเป็นคนแบบว่าเป็น support ไงเอออาชี
อ่าฮะ อ่าเป็นตัวจ่ายเป็นตัวจ่ายอย่างนี้ยังไม่ได้ยิงเอางี้ไหมล่ะงั้นเดี๋ยวเราเราต่อจากสกอร์เมื่อสักครู่ไหม
อาเดิน ได้ได้ ได้
เออต่อไปเลย
เอาจุดโทษเหรอพี่เป็นผู้รักษาประตูใช่ไหมล่ะ
แล้วก็จุดโทษ
อุ้ย
อ่า
โอเค
รักษาประตูอะไรคะ
อ่า จ้า สรุปมีจุดโทษใช่ไหม
มีจุดโทษครับอ่า
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
แต่ว่ามีข้อแม้นะครับห้ามยิงห้ามยิงแรงเลือกทิศทางอย่างเดียวโอเคนะทุกคน เราจะไม่ยิงแรงๆกันนะครับ
โอเคเอาอย่างนี้ ออฟโรดเนื่องจากเวลามันมันมันกระชับไม่ถึงได้อยู่แต่มันได้แค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นออฟโรดยิงต้าอู่เป็นโกครับ
เอาไม่ได้แล้ว อ๋อ โอเค โอ้ย
แค่นี้เลยถ้าออฟโรดยิงเข้าสีเขียวชนะ
เฮ้ย
อ่า
ถ้าต้าอู่เซฟได้สีแดงชนะเลยนี่วัดกันตรงนี้วัดตรงนี้เลย
ผมขอยิงสองลูกได้ไหมครับให้พี่อู๋เซฟลูกหนึ่งแล้วก็ให้บอสเซฟลูกหนึ่ง
อ่า
วันนี้เขาเซฟนะครับเนี่ย
เออตอนนี้เขาเซฟเยอะมากเขาเซฟเยอะมาก
โอเค
โอเค
น้องบอสดมยาดมแล้วนะคะ
ได้ โอเคครับงั้นยิง
มีการอัดฉีดเกิดขึ้นนะคะ
อ่า เอาสองลูกเอาสองลูก
อ่า
ยังไงยังไงยังไงนะยังไงนะ ว่าไงนะว่าไงนะอาคุณ มีมีอาชีพมีอาชีพ
แต่ on air ไม่ได้ค่ะ on air ไม่ได้
อ้าวเหรอออกมาได้ออกอากาศไม่ได้เหรออ่ะเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวพี่ส่งบอสไปสองลูกเลยแล้วกัน
เฮ้ยผมปลอดภัยแน่นอน
พี่เจ็บตีนแล้ว
ไม่เราเป็นโกไม่เป็นไรไม่ต้องยิงถ้าโอ้ไม่ต้องยิงแค่ขยับขยับพอ
เออ มา ส่งกำลังใจให้ต้าอู
เย้
จุดจุดไหนครับเนี่ย จุดไหน
ตรงนี้ไหมฮะตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม นะหรือตรงนี้นะตรงนี้ไหมตรงนี้ก่อนนะ ไกลนิดนึงไกลนิดนึงเนาะตรงนี้นะกรรมการนี่ตรงนี้ เอาละครับมาดูครับลูกนี้ จะเป็นยังไงตัดสินนะถ้าออฟโรดยิงเข้าสีเขียวชนะ ถ้าต้าอู่เซฟได้
ค่ะ
สีแดงชนะครับ
ค่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้วิ่งไปไหนเนี่ย
ไม่เห็นเซฟเลยนะโอ้ ทำไมไม่เซฟอ่ะ ฮะ ยังไงอ่ะ
กลัวปะเนี่ย
โกงโกงหรือเปล่า
เฮ้ย
เหมือนคุณมีเวทมนต์ที่ทำให้ใจผม
อะไรนะเนี่ยคุณเดี๋ยวก่อน
พี่ไม่เคยฟังเพลงอุ้ยคุณพระเหรอฮะ
ฮะ
เคยครับผมเคยครับผม
เขาจะบอกว่าเขายอมให้ผมขอซ้อม
โอเค
ซ้อมด้วย อ่ะหนึ่งสอง
โอเคสอง
อ่า เซฟได้ นี่เอาทีหนึ่งขอไปฝั่งนู้นด้วยขอฝั่งนู้นย้ายไปฝั่งนู้นหน่อย
ไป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 ดีกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้
ย้ายฝั่งนู้น ย้ายฝั่งนู้นย้ายฝั่งนู้นย้ายฝั่งนู้น โอเคไหม
ค่ะ
เอาโกออก
อ๋อเอาตัวออก
อ๋อเอาโกออกอ่าโอเค ได้ได้ อ๋อโกออกโกออกโอ้โหตายแล้วนี่ ช่วยกันช่วยกันทุกคนมามาช่วยกัน
แล้วทีมงานคือทีมงานสาวถึก โอ้โห
โอ้โหตายแล้ว อ่ะได้ไหมได้ไหมครับ
อ่า
โอเคอ่ะงั้นยิงยิงโกเดิมนะยิงโกเดิมนะ
โอเค
ขอทีหนึ่งขอทีหนึ่งขอทีหนึ่ง
โอเค
โอ้ย อ่ะรอบนี้รอบนี้ยังไง
นะฮะตอนนี้
ไหวไหมเดี๋ยวปอนะปอนะ
มาบอส ขอแก้มือหน่อยบอส
ออฟโรดออฟโรด
มีการจะขอแก้มือกันเกิดขึ้น นะฮะออฟโรดเขาบอกว่าเขาอยากจะยิงให้มันสมศักดิ์ศรี นะฮะ
อ๋อ
อ่ะว่าไงครับผมว่าไงฮะ
อ่ะ
ถ้าออฟโรดยิงเข้านะฮะ ดีดีอย่างนี้ดีกว่า ถ้าออฟโรดยิงเข้าไอ้บอสปีนี้อดโบนัส
เอาแล้ว
ไม่รู้แต่ถ้าออฟโรดยิงเข้าออฟโรดพี่ตามอุ้ยโคก
เดี๋ยวนะ
โอ๊ย
ไม่เป็นไรนะทุกคนเมื่อสักครู่นี้
แต่ถ้าเรายิงเข้า
อย่าลงนะ
ปีนี้ พี่ตามใจทุกอย่างเลย
อ่า
แบบ ไม่มี ขาดอะไรเลย สัญญาแล้วหนึ่งปี
หนึ่งปีแล้วนะ
ซ้ายหันซ้ายขวาหันขวาไม่มีเอ็กอ๋อเลย
อ่าพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ทุกทุกคนเป็นพยานนะครับ
เป็นพยานนะ
ไอ้บอสถ้ายิงเข้า
โอเค
ไม่มีโบนัสไม่มีวันหยุดไม่มีไม่มี เต็ม full time
บอสบอกทุกวันนี้ก็ไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว
แล้วก็ทำงานสองบริษัทเต็มนะฮะอันนี้ผมจ้างจ้างควบนะเนี่ย เพราะฉะนั้นนะฮะไอ้บอส เอานะ
เรียกว่าตัดสินชะตาชีวิตกันเลยนะฮะ
แล้วก็ที่ที่แอบบอกว่าชอบพี่นุ่นนี่กูบอกพี่นุ่นแน่
ฮะ ยังไงเจ๊ ยังไงเจ๊
เราเล่นเราเล่น
เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะเราเล่นแต่น้องผมโสดนะครับน้องผมชอบเลย เอาเอาละฮะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างโบนัสและการตามใจ
อ๋อ
ไอ้บอสมึงตายแน่เอาเราจริงเลย
เฮ้อ
ไป
สีเขียวชนะไปนะครับและแน่นอนต้าห์อู๋จะต้องตามใจออฟโรดหนึ่งปี เริ่มจากสิ่งแรกเลยอยากได้อะไรครับอยากได้อะไรครับออฟโรดอยากได้อะไรครับสิ่งแรกเลยเขาตามใจคุณหนึ่งปีอยากได้อะไรครับ
ขอแบบว่ามีนวดมีแบบว่าพาไปกินของกินดีๆโอเค ไม่ปวดขาปวดขาเนี่ย
เอาปวดขาปวดขาปวดขา
ครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวพาไปกินอาหารอร่อยผมไม่ต้อง
เอาไปเลยไหมล่ะ
ผมไม่ต้องจ่ายเงินโอเคไปเลย
โอเค โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจบงานก่อนเราจบงานเราจบงานโอเคเอาผมไปกับออฟโรดต้าห์อู๋นะครับ
แล้วเมื่อกี้ก็เป็นการแสดงเท่านั้นนะทุกคน
โอเค
เมื่อกี้ขอเสียงตบมือให้ออฟโรดหน่อยฮะ
เย้
เป็นงาน entertain
อ๋อ entertain
โอเคค่ะนักกีฬาขออนุญาตถ่ายรูปรวมกันค่ะ
อ่านักขอเชิญนักกีฬา ครับทั้งสิบสองท่านเลยฮะเชิญครับกรรมการด้วยเนาะกรรมการด้วยเนาะเหนื่อยเหนื่อยจริง
เชิญนักกีฬาทุกคนค่ะ เราคนเหนื่อย
เออโอเคฮะ
เหนื่อยกว่าวันเกิดตัวเองอีก
อ่าเดี๋ยวเชิญเลยครับเชิญเลยครับนักกีฬาทั้งหมดเลยครับผม
เชิญเลยนะคะตรงตรงไหนดีคะ
ตรงกลางเนาะตรงนี้เลย
โอเค
จอจอค่ะข้างหลังจอได้เลย
นะคะตรงกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาบันทึกภาพในความทรงจำกันนะคะ
อ่ะตรงไหนดีตรงไหนดีตรงนู้นหรือว่าตรงกลางฮะพี่ช่างภาพครับตรงไหนฮะ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนู้นเหรอตรงกลางตรงกลางตรงกลางใช่ไหมอ่ะทุกคนขยับตรงกลางหน่อยครับนี่ครับขอขอตรงกากบาทสีแดงนะ
ออกกำลังกาย
เอาพี่ช่างอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวขอขอขอตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเอาแบบเป็นจอเห็นชิ้นงานก่อน
อ่าโอเค โอเคโอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บสองฝั่งนะคะโดย
ครับผม
เราจะเก็บกับอ่าโปรเจคเตอร์นะคะสิบล้านก่อนนะคะ
อ่า ครับ เป็นหลักฐานว่ายังปกติดีอยู่ไม่มีไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะเป็นหลักฐาน
โอเคเนาะ
นะคะ
นี่อ่าโอ้แต่วันนี้ทุกคนเขาก็เต็มที่นะเมื่อกี้เขาเป็นสปิริตแบบโอ้เล่นกันจริงจัง
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
บอกเลยแบบศักดิ์ศรี
ใช่ตอนแรกออฟโรดบอกพี่ว่าเราจะเตะบอลค่ะ
เอออีกได้เลยอีกได้ ครับได้ได้
อ๋ออีกด้านหนึ่งเมื่อกี้นะฮะโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์มูลค่าสิบล้าน
ยังไงครับพี่ ครับ
แต่ทีนี้เราจะถ่ายฝั่งที่มีมูลค่ามากกว่าสิบล้าน
อ่า น่า
นั่นก็คือฝั่งแฟนคลับมูลค่าหมื่นล้านค่ะ
นี่ นะฮะ
อ้าว
เดี๋ยวไปของเรา
วัดค่าไม่ได้หรอกความรักอ่ะ
อ่ะทุกคนทุกคนถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะเห็นทุกคนนะเห็นทุกคนนะเอ๊อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสามมาเองนะพร้อมกันนะพร้อมไหมพร้อมแล้ว one two three เย้โอเคเรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยนะครับโอเคครับผม
ขอบคุณมากครับทุกคน
อ่ะขอบคุณนักกีฬาของเราทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นะคะ
ขอบคุณมากนะโอเคเราไอซิเดนยังไงก็ต้องขออภัยจริงด้วยนะครับเกิดจากความไม่ตั้งใจนะครับขอบคุณคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
นะครับอดโบนัสนะอดโบนัสนะอดโบนัสนะอดโบนัสเนาะอดโบนัสนะฮะบอสอ่ะ
พี่ลงค่ะ
อ่ะ จ๋าอ๋อแก๊งเพื่อนแก๊งเพื่อน
อ่า
เจอนะแต่ของแก๊งเพื่อนออฟโรดใช่ไหมฮะได้ครับปอนครับปอนครับเอาไม่ใช่พี่ปอนใช่ไหมโอเคพี่ปอนนะนะครับรูปของแก๊งออฟโรดที่หนึ่งนี่เพื่อสิทธิ์ของเขานะครับโอเค อ่า
แหมเห็นหนุ่มเดียวสั่งช่อใหญ่เลยนะ
นี่เดี๋ยวขอเอา
อุ้ยกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนรบกวนขยับมานิดนึงออฟโรดครับแล้วก็หมู่มวลครับเดี๋ยวฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับอ่าจะได้ใกล้ๆแฟนๆนิดนึงนี่โอเคตรงนี้เลยตรงนี้เลย เอารถครับขอตรงกลางสีแดงด้วยนะฮะตรงนี้นะครับอ่าจะได้เห็นพวกเราชัดๆด้วยเพราะพวกคุณก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะฮะ นี่
ไหนชอบคนไหนครับ
ไหนคนไหนคนไหนคนไหนฮะ
อุ้ยมีชี้มีชี้มีชี้
นั่นแน่ นั่นแน่
มีมีชี้
หา
อ๋อเสื้อเขียว
เสื้อเขียว
กล้องไม่อยู่กับเสื้อเขียวเลยนะ มีแอบเก็บมีแอบเก็บ
โอเคอ่ะ เอาโอเคตอนนี้เดี๋ยวทุกคนครับเราจะเบรกกันประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเพื่อให้ออฟโรดแล้วก็เพื่อนๆของเราได้พักผ่อนกันแป๊บหนึ่งระหว่างนี้ใครจะไปตักขนมขนมนะครับจะไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำเชิญได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาประจำที่เหมือนเดิมนะครับวันนี้เชิญได้เลยครับเชิญแล้วเชิญเลยครับ เชิญเลยครับประมาณห้าถึงสิบนาทีนะ